สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน คลิปนี้ก็มาพบกันอีกครั้งนะครับกับช่องอาจารย์มหาศาลแสนราชสีห์คลิปนี้ก็จะพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกคนทุกท่าน มาพูดมาคุยมาไกด์ไลน์ดวงชะตา พยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีกุมหรือชาวลัคนาราศีกุมนะครับ คือบุคคลที่เกิดในช่วงวันที่ 13 กุมภาพันธ์ถึงวันที่ 13 มีนาคม ว่าตลอดเดือนตุลาคม 2564 นี้ ดวงของชาวราศีกุมจะเป็นยังไงจะเป็นไปในทิศทางใด นะครับ ซึ่งในเดือนนี้ดาวก็มีการโคจรเปลี่ยนแปลงย้ายตำแหน่งเช่นเดียวกัน วันที่ 3 ดาวศุกร์ย้ายเข้าราศีพิจิก วันที่ 18 ดาวอาทิตย์ย้ายเข้าราศีตุล วันที่ 21 ดาวอังคารย้ายเข้าราศีตุล วันที่ 30 ดาวพุธย้ายเข้าราศีตุล ดาวเกตย้ายเข้าราศีเมถุน และวันที่ 31 ดาวศุกร์ย้ายเข้าราศีธนู ซึ่งดาวที่ให้คุณ ในตำแหน่งมหาจักรก็คือดาวศุกร์เกษตรก็คือดาวเสาร์ให้โทษเป็นนิจก็คือดาวอาทิตย์พฤหัสราหู ส่วนดาวที่เป็นปะก็คือดาวอังคาร ซึ่งดาวที่มีลีลาการโคจรเปลี่ยนแปลงย้ายตำแหน่งในลักษณะนี้ จะส่งผลต่อชาวราศีกุมยังไงนั้น เรามาพูดมาคุยกันในด้านแรก ด้านแรกนะครับจะเป็นดวงในเรื่องของการเงินของชาวราศีกุมประจำเดือนตุลาคม 2564 ดาวเจ้าเรือนการเงิน ดาวเจ้าเรือนลาภะก็คือดาวพฤหัสบดี ในช่วงนี้โคจรพักองศาอยู่ในราศีมังกร ซึ่งเป็นวินาศแก่ดวงชะตา เพราะฉะนั้นดาวเจ้าเรือนการเงินเป็นวินาศแก่ดวงชะตา จะส่งผลให้การเงินของชาวราศีกุมนี่นะครับ การเงินและโชคลาภของชาวราศีกุมในเดือนนี้การเงิน ก็ต้องบอกว่าขาดความคล่องตัว การเงินไม่ราบรื่น การลงทุนในโครงการโปรเจกต์ต่างๆนะครับ รายได้ไม่เป็นไปตามเป้าหมาย นะครับ รายได้ไม่เป็นไปตามแผนที่ท่านวางเอาไว้ ส่วนคนที่ทำมาค้าขายในช่วงนี้รายรับที่เข้ามาอาจจะไม่พอกับรายจ่ายที่ท่านต้องเสียออกไป คือรายได้ในช่วงนี้นะครับไม่สมดุลกับรายจ่าย อาจจะทำให้ชาวราศีกุมในช่วงนี้เป็นหนี้เป็นสินก็เป็นได้ หรือบางคน มีรายได้ ในเดือนที่ผ่านมา ซึ่งอาจจะมีเข้ามามากเลยนะครับ แต่ในเดือนนี้ก็ต้องบอกเลยว่ารายได้ที่มันเข้ามาในเดือนก่อนเนี่ยนะครับ พอมาถึงเดือนนี้ปุ๊บรายได้ก็จะลดน้อยถอยลง รายได้ก็จะลดลงกว่าเดิม นะครับ หรือแม้กระทั่งในเรื่องของโชคลาภ นะครับ ก็ต้องรอแล้วรออีกและสำหรับชาวราศีกุมนะครับ รอแล้วรออีกรอแล้วรอเล่า มันก็ไม่ค่อยมีเข้ามา การเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคการลงทุนก็มักจะขาดทุน ไม่ได้รับผลตอบแทน ไม่ได้รับผลประโยชน์จากสิ่งที่ ลงทุนไป โดยรวมก็ถือว่าการเงินและโชคลาภเนี่ยนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าลดน้อยถอยลง นะครับ ไม่เป็นไปตามแผนที่ท่านวางเอาไว้นะครับ ในเดือนนี้สำหรับดวงในเรื่องของการเงินและโชคลาภ ในด้านที่ 1 ต่อมาในด้านที่2นะครับ เป็นดวงในเรื่องของการงาน ดวงการงานของชาวราศีกุมนี่นะครับ ดาวเจ้าเรือนการงานก็คือดาวอังคาร ในช่วงวันที่ 20 ตุลาคมนี่นะครับ เป็นมรณะแก่ดวงชะตา ตรงนี้จะส่งผลให้การงาน ในช่วงนี้ของชาวราศีกุมท่านจะคิดจะทำอะไรทำกิจการทำงานใดก็แล้วแต่มันก็มักจะมีปัญหามีอุปสรรค คือถ้าจะประสบความสำเร็จนี่นะครับก็ประสบความสำเร็จได้ยากต้องเหน็ดเหนื่อยต้องดิ้นรนนะครับถึงจะได้มา แต่ก็มีเรื่องดีนะครับในช่วงนี้สำหรับคนที่ต้องการเปลี่ยนแปลงงานโยกย้ายงาน ในช่วงนี้จะมีจังหวะมีโอกาสที่ทำให้ชาวราศีกุมได้เปลี่ยนแปลงงานได้โยกย้ายงานบ่อยมาก นะครับมีการเปลี่ยนแปลงงานบ่อยมากเพราะว่าช่วงนี้ชาวราศีกุมนี่นะครับทำงานกับคนอื่นไม่ค่อยได้หรอกทำงานกับคนอื่นมักจะมีปัญหา นะครับหรือมีโอกาส ที่ท่านจะได้ทำงานในต่างถิ่นต่างแดนหรือทำงานที่มีเจ้านายหรือเจ้าของบริษัทเนี่ยนะครับ เป็นชาวต่างชาติชาวต่างประเทศ หรือมีโอกาสได้ทำงานที่เกี่ยวข้องกับการสูญเสีย นะอันนี้คือในช่วง ต้นเดือนจนถึงวันที่ 20 ตุลาคม ส่วนหลังจากวันที่ 21 ตุลาคมเป็นต้นไปดาวอังคารโคจรเข้าสู่ภพสุภะตรงนี้จะส่งผลให้การงานที่มันมีปัญหาการงานที่มันติดขัดในช่วงที่ผ่านมา มันก็จะดีขึ้น ผู้หลักผู้ใหญ่เขาก็จะให้การสนับสนุนส่งเสริม เชื่อถือไว้วางใจให้ท่านทำงานที่มีระดับทำงานที่มีความสำคัญขึ้น นะครับทำงานสำเร็จคนก็ยกย่องนับถือได้ทำงานที่มีเกียรติมีศักดิ์ศรีนะครับ หรือแม้กระทั่ง คนที่ต้องการ เป็นเจ้าของกิจการเป็นเจ้าของธุรกิจอยากมีธุรกิจส่วนตัวในช่วงนี้ก็เป็นจังหวะเป็นโอกาส ที่จะ ริเริ่ม สร้างสรรค์ในเรื่องของธุรกิจในเรื่องของกิจกรรมกิจการส่วนตัวต่างๆนะครับจะทำให้ประสบความสำเร็จ ส่วนคนที่ทำงานในหน่วยงานราชการพนักงานในรัฐวิสาหกิจหรือแม้กระทั่งในหน่วยงานเอกชนเนี่ยนะครับก็มีโอกาส ที่จะได้เลื่อนตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงขึ้นเป็นหัวหน้างานเป็นผู้จัดการเป็นผู้อำนวยการนะครับคนที่ นะครับบางคนนี่นะครับจะมีคนคอยช่วยเหลือมีคนคอยอุปถัมภ์ในเรื่องของหน้าที่การงานเป็นอย่างดี นะครับคนที่หางานทำ คนที่ไม่มีงานก็มีโอกาสที่จะได้งานเพราะผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือโดยรวมก็ถือว่าการงานของชาวราศีกุมนี่นะครับ ตั้งแต่ช่วงต้นเดือนจนถึงกลางเดือนอาจจะมีปัญหานิดนึงแต่หลังจากนั้นจะดีขึ้นเรื่อยๆนะการงานจะดีขึ้นเรื่อยๆนะสำหรับ ดวงการงานในด้านที่2นะครับของชาวราศีกุมก็จะประมาณนี้ ต่อมาด้านสุดท้ายท้ายสุดนะครับในคลิปนี้เป็นดวงในเรื่องของความรัก ดวงความรักของชาวราศีกุมนี่นะครับดาวเจ้าเรือนปัตนิหรือดาวเจ้าเรือนความรักนี่ก็คือดาวอาทิตย์ โคจรเข้าสู่ภพมรณะคือเป็นมรณะแก่ดวงชะตาจนถึงวันที่17ตุลาคมนี่นะครับจะส่งผลให้ ในเรื่องของความรักในเรื่องของชีวิตคู่ในเรื่องของชีวิตครอบครัวในเรื่องของชีวิตรักอาจจะไม่ราบรื่นสักเท่าไหร่ มีเหตุนะครับอาจจะมีเหตุมีผลที่ท่านจะต้องแยกย้ายกันอยู่ หรือคนที่แต่งงานในช่วงนี้ ก็ต้องบอกว่าอาจจะไม่เหมาะสมเพราะแต่งงานกันไปแล้วอาจจะนำปัญหาตามมา ช่วงนี้อยู่กันเฉยๆจะดีกว่านะครับอย่าเพิ่งไปแต่งงานอะไรเลยส่วนคนโสด นะส่วนคนโสดก็มีโอกาสที่จะได้พบคู่ครองพบคนรักที่อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะครับในช่วงนี้นะหรืออาจจะเป็นแฟนเก่าที่มาขอคืนดีนะสำหรับคนโสดแต่หลังจากวันที่ 18 ตุลาคมเป็นต้นไปแล้ว ดาวอาทิตย์ย้ายเข้าภพสุภะตรงนี้จะส่งผลให้คนที่มีครอบครัวคนที่มีคู่ครองคนที่มีคนรักชีวิตคู่ชีวิตรักจะดีขึ้น คู่ครองน่ารักน่าเอ็นดูทำงานบ้านก็เก่งครับคอยดูแลเอาใจใส่ห่วงใยท่านอยู่เสมอ คู่ครอง นะเขาก็จะได้พึ่งพาอาศัยในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองจากท่าน นะส่วนคนโสดในช่วงนี้อาจจะได้คู่ครอง ที่เป็นคู่ครองที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดนเป็นคู่ครองที่อยู่ห่างไกลกัน หรือได้คู่ครองที่เป็นคนต่างเชื้อชาติต่างศาสนานะครับอันนี้คือดวงในเรื่องของความรัก ของชาวราศีกุมโดยภาพรวมตลอดทั้งเดือนก็จะประมาณนี้ นะครับที่พูดมาทั้งหมดทั้งมวลไม่ว่าจะเป็นดวงในเรื่องของการเงินโชคลาภไม่ว่าจะเป็นดวงในเรื่องของการงานไม่ว่าจะเป็นดวงในเรื่องของความรัก ก็จะประมาณนี้ย้ำว่าเป็นการพยากรณ์การทำนายดวงการไกด์รายดวงโดยภาพรวมโดยทั่วไป นะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งสุดท้ายนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกคนทุกท่าน ชาวราศีกุมทุกคนทุกท่าน จงมีความสุขสุขภาพแข็งแรงจะคิดจะทำสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาบุญที่ทำกรรมที่ก่อก็ขอให้ส่งเสริมหนุนนำไปในทางที่ดีเฮงเฮงเฮงรวยๆตลอดกาลและตลอดไปขอบคุณและสวัสดีครับ